สำหรับวันนี้เราก็จะมาสาธิตหรือการเตรียมการเคลื่อนไหวง่ายๆนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับย่อเข่าลงไปนิดหน่อยข้างที่ยืนเอามือประสานกันล็อกไว้ที่ใต้เข่าแล้วดึงขึ้นหลังตรงให้ความรู้สึกนะครับอยู่ที่ สำหรับเท้าด้านหน้ามองไปทางที่มือตัวเองโอเคแล้วกลับมา หรืออีกอย่างหนึ่งท่านี้เรียกว่า Open Book นะครับ สวัสดีครับผมโค้ชแจ็คครับผม strength coach ของโรงเรียนสอนกอล์ฟ The Golf Connex ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาสาธิต การ เตรียมกล้ามเนื้อ สำหรับการเล่นกอล์ฟในเบื้องต้นนะครับผมซึ่งการเตรียม กล้ามเนื้อหรือการเคลื่อนไหวของร่างกายในส่วนต่างๆของกอล์ฟก็มี ในหลายๆอย่างด้วยกันนะครับส่วนวันนี้ก็จะแนะนำ ขั้นตอนหรือที่เราเรียกว่า warm up หรือการเตรียมการเคลื่อนไหวง่ายๆนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับผมอ่ะวันนี้เรามีผู้ช่วยนะครับเป็นนักกีฬากอล์ฟอาชีพนะครับ ชื่อคุณวินไทยนะครับหรือโปรคิวครับผมก็แข่งขันกอล์ฟมา ตั้งแต่ในระดับเยาวชนครับผมก็เดี๋ยวจะสาธิตท่าง่ายๆให้ดูนะครับซึ่งโปรคิวก็อาจจะใช้อยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับใช้บ่อยอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะคล่องนิดนึงซึ่งน้องๆหรือ ผู้ฝึกที่อยู่ทางบ้านสามารถทำได้หรืออาจจะเคยทำแล้วบางอันก็เอามาปรับปรุงนะครับแก้ไขได้โอเคนะครับโอเคท่าแรก นะครับท่านี้ชื่อว่า knee hug นะครับ โอเคขั้นตอนเริ่มต้นด้วยการผู้ฝึกนะครับยืนประมาณช่วงเท้าช่วงไหล่สบายๆยกเข่าขึ้นมาย่อเข่าลงไปนิดหน่อยข้างที่ยืนเอามือประสานกันล็อกไว้ที่ใต้เข่าแล้วดึงขึ้นหลังตรง โอเคนะครับรู้สึกตรงไหนครับอันนี้
อ่ารู้สึกตรงแฮมครับ
อ่านะครับยืดหลักๆก็คือเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือแฮมสตริงนะครับผม โอเคค้างไว้สักวิสองวินาทีแล้วก็ผ่อนลงได้ทำสัก ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับห้าประมาณต่อข้าง ทั้งก็ห้า ห้าครั้งแปดครั้งสิบครั้งอะไรแบบไม่ทำไม่จำเป็นต้องทำเยอะมากนะครับผม โอเค โอเคท่าต่อไปนะครับเป็น backward lunge อ่าแล้วก็รวมกับ lateral flexion นะครับโอเคท่านี้ก็ตามชื่อครับมันจะมีการทำท่า lunge แล้วก็รวมกับการยืดในส่วนของด้านข้างของลำตัวด้วยโอเคโอคิวยืน ความกว้างเท้าประมาณช่วงไหล่เอาเท้าขวา ก้าวเท้าถอยไปด้านหลังกว้างๆที่สุดเลยโอเค แล้วย่อลงเหมือนเท้าเหมือนท่า lunge อ่ะคราวนี้ไม่ให้เข่านะครับแตะพื้นแล้วก็พยายามรักษาเออหัวเข่านะครับให้อยู่แนวเดียวกับข้อเท้าคือดีที่สุดบางคนขายาวจะล้ำหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรตามสไตล์ ของท่า lunges นะครับเรื่องปกติโอเคแล้วชูมือขวาเหนือศีรษะอ่าแล้วเอียงไปด้านซ้ายอ่าโอเคนะครับค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วิเหมือนกันอ่ากลับมา relax ก่อนนะครับหลักๆนะครับโอเคยืนขึ้น ลงชูแขนเหยียดไปด้านข้างนะครับให้ความรู้สึกนะครับอยู่ที่ อ่าสำหรับเท้าด้านหน้าก็จะรู้สึกที่ ก้นแล้วก็ groin หรือว่าอ่ากล้ามเนื้อขาหนีบนั่นเองครับผมส่วนด้านข้างก็แน่นอนครับตรง lateral side นี่ครับลำตัวด้านข้างก็จะรู้สึกมากขึ้นโอเค โอเคท่าต่อไปนะครับก็ฟังก์ชันการทำงานก็จะคล้ายกับกอล์ฟมากขึ้นนะครับอ๋อท่านี้เรียกว่า ninety ninety stretch นะครับให้ผู้ฝึกนะครับหรือผู้ที่จะทำนอนตะแคงข้างครับ ถ้ามีเบาะมีอะไรรองก็ได้นะครับหรือถ้าที่บ้านอย่างนี้ผมใช้ โฟมแบบแบบนี้นะครับหรือใครจะใช้หมอนใช้ผ้ามารองก็ได้อ่ะแล้วก็ชันเข่าขึ้นมาให้เป็นมุมเก้าสิบองศาทั้งสองข้างขอโทษครับเอาเข่ามาหนีบกันอ่าหนีบอันนี้ไว้ โอเคให้เป็นเก้าสิบองศา อันนี้เก้าสิบ ขออนุญาตโดนตัวนิดนึงเออนอนสบายอันนี้หนุนแขนไปเลยก็ได้ครับ อ่าโอเค นะครับแล้วกางแขนออก ถูกต้อง เริ่มจากให้เรา นะครับมือฝั่งนี้หงายเอามือประกบไปก่อนพอเริ่ม เราเปิดมือออกไป นะครับเราไปฝั่งโน้น มองไปทางที่มือตัวเองโอเคแล้วกลับมา หรืออีกอย่างหนึ่งท่านี้เรียกว่า Open Book นะครับ อ่าแล้วกลับมาครับ หรือจะทำเพิ่มนิดนึงระหว่างที่เราเปิดมือไปมือเราคว่ำลง ตอนนี้มือเราหงายใช่ไหมมือด้านที่อยู่ด้านล่างเราหงายปุ๊บเราคว่ำลงเพื่อที่กดไหล่ให้มันติดพื้นไว้ โอเค นะครับกลับมา สังเกตว่าที่ให้เอาเบาะ ที่ให้เอาเบาะมาหนีบไว้เพื่อเราต้องการที่จะยืดในส่วนของลำตัวด้านข้างมากขึ้นแล้วก็ให้เราล็อกสะโพกไว้หรือว่ากล้ามเนื้อก้นให้มันนิ่งๆไว้ครับ อาจจะอาจจะเป็นโฟมหรืออะไรนิ่มๆก็ได้มีหนีบได้แทนได้ครับอาจจะไม่ต้องเป็นโฟมเดียว เบาะโยคะหรือว่าผ้า นิ่มๆมาทับไว้ก็ได้เหมือนกันครับห้าถึงสิบครั้ง โอเคสำหรับท่าต่อไปนะครับ เรียกว่า T hip rotation นะครับ อย่างเช่น ถ้าอยู่ที่บ้านเรามีเก้าอี้เก้าอี้หรือโต๊ะอะไรที่มันสูงๆหน่อยเนี่ยอันนี้อาจจะเตี้ยไปนิดนึงนะครับให้มันอาจจะสูงหน่อยประมาณระดับระดับสะดือเราเราก็จะค่อนข้างดีนิดนึงโอเค ก็อ่า อันนี้เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อหรือกลุ่ม กลุ่มโครงร่างของร่างกายอันนึง อย่างเช่น pelvic นะครับที่กล้ามบางหลาย ๆ ครั้งนักกอล์ฟอาจจะยืดหรือไม่ค่อยโดนท่านี้นึงท่านี้ก็ค่อนข้างจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับโอเคให้เริ่มจากผู้ฝึก ยืนนะครับประมาณช่วงไหล่เหมือนเดิม อันนี้ก็ยืดจะเตี้ยขยับมาข้างหน้าหน่อยได้ไหมโอเคนะครับจับสองมือเท้าขวายกขึ้นไป ยกเท้าขวาขึ้นตรงอ่าแล้วกางแขนออก แล้วหมุนขึ้นไปให้ปลายเท้าโอเคเปิดปลายเท้าสะโพกออกอ่า กางไว้อ่าไหล่กับสะโพกนะครับจะทำงานพร้อมกันอ่าลงมา relax relax นะครับโอเคยืนเอาพักก่อน ขาข้างที่เราอยู่บนพื้นนะครับเท้าที่มันเหยียบเหยียบพื้นยันพื้นไว้อยู่ให้เราย่อเข่านิดนึงช่วยได้ เออมันจะได้ balance ได้ดีขึ้น โอเคลองใหม่ย่อเข่าก่อนนิดนึง อ่าแล้วเปิดขึ้นอ่าโอเคแล้วกลับมา โอเคแล้วกลับมาท่าเดิมครับ อ่าเบรก relax อ่ะลองทำอีกด้านหนึ่งก็ได้ครับ รู้สึกตรงไหน pelvic ยืดเยอะขึ้นปะ
ครับ แล้วก็มี
เออ
adduct เล็ก
อ่า adduct ก็เครื่องกล้ามเนื้อพวกขาหนีบด้านในอ่าลองดูด้านนี้ก็ได้ครับ hip กับ shoulder นะครับหัวไหล่กับสะโพกเปิดขึ้นพร้อมกันอ่าโอเคดีแล้วกลับมาครับ โอเค โอเคท่าต่อไปครับ inverse hamstring นะครับผมก็ท่านี้หลักๆก็ตามชื่อท่าครับโฟกัสที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือ hamstring นะครับแล้วก็ ในกอล์ฟอย่างที่บอกฟังก์ชันการทำงานค่อนข้างจะเยอะเป็นกีฬาที่อยู่กับที่ก็จริงนะครับจะมีการตรงนี้จะได้ฝึกในเรื่องของการพับสะโพกด้วยเดี๋ยวดูตัวอย่างเลยครับ ผู้ฝึกกางแขนนะครับเพื่อรักษา balance สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับง่ายๆย่อเข่าเล็กน้อยยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งนิดหน่อยก่อนแล้วพับลำตัวลงไป โอเคโดยที่อ่านั่นแหละขาขนานพื้นพยายามอย่าให้สะโพกนะครับมันเปิดขึ้นมานะครับโอเคเบื้องต้นหนึ่งโอเคเราจะเรายืดต้นขาด้านหลังก็จริงโอเคฝึกลงก่อนครับ เรายืดที่กล้ามเนื้อ hamstring ก็จริงแต่ว่าเวลาระหว่างที่เราขึ้นเราต้องเกร็งลำตัวนิดนึงเนาะใช่ป่ะอ่าตัวมันจะนิ่งขึ้นอ่าลองทำดูอีกข้างหนึ่งครับค้างไว้เหมือนกันครับวิสองวินาที หรือเรายกขึ้นอ่าขาตรงโอเคสะโพกไม่เปิดนะครับ ถูกต้องดีมากครับ ก็ท่านี้ก็จะมีในส่วนของขาหนีบนะครับ แล้วก็สะโพกหัวไหล่ที่มันได้ทำงานพร้อมกันนะครับ ฟังก์ชันการทำงานก็จะคล้ายกับ กอล์ฟมากขึ้นครับผม แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณโปรคิวครับ